บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีผู้ก่อตั้งมูลนิธิองค์กรทำดี และนางสาวดารุณีสุทธิพิทักษ์หรือเป็กกี้ศรีธัญญา พานางสาวปฏิพร อายุ สามสิบสอง ปี อาชีพแดนเซอร์ของเป็กกี้ศรีธัญญา เข้าพบร้อยตำรวจโทรติชัยปิยเวชรองสารวัตรสอบสวนสน.บางเขน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายประกาศสิทธิ์อายุ สามสิบสาม ปีชาวจังหวัดน่าน ข้อหาทำร้ายร่างกาย บุกรุก และการกระทำผิดเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ นางสาวปฏิพรกล่าวว่าตนคบหากับแฟนหนุ่มมา สี่ ปี เคยถูกทำร้ายร่างกายไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง จนเลิกลากันไปประมาณปลายเดือนกันยายน เพราะจับได้ว่าฝ่ายชายไปมีหญิงอื่น เพราะประกอบอาชีพนักร้องร้านอาหารกลางคืน กระทั่งวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาฝ่ายชายได้ใช้กุญแจที่ปั๊มสำรองไว้ ไขเข้ามาขณะที่ตนนอนหลับอยู่ในบ้าน ตนไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปจึงอยู่กันแบบนั้น แต่ก็มีปากเสียงกันตลอดเรื่องฝ่ายชายไปพัวพันหญิงอื่น และครั้งนี้มีปากเสียงและมีการลงมืออีกครั้ง ฝ่ายชายได้บีบคอกดลงกับเตียง ตนแทบจะขาดอากาศหายใจ ตนก็ดิ้นรนสุดชีวิตก่อนจะปล่อยมือ